สรรเสริญพระเจ้านะครับ พระองค์ทรงพระชนอยู่ เราก็วางใจในพระองค์ พระองค์ทรงพระชนอยู่ เราก็เชื่อ มั่นคงในองค์ผู้เป็นเจ้านะครับ วันนี้หนุนใจพี่น้องพระพร of the Day จะหนุนใจพี่น้องจากพระธรรมสดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 10 นะครับ พระธรรมสดุดี 46 ข้อที่ 10 ซึ่งเป็นพระคำหนุนใจที่บอกกับเราว่า จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก ขอบคุณพระเจ้านะครับ นี่คือพระสัญญาความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในขณะที่ เราดำเนินชีวิต เราเจอปัญหา เราเจออุปสรรค พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตัวนี้เป็นพระคัมภีร์ที่จะหนุนใจเราว่าพระเจ้าจะทรงปกป้องเรา ดูแลเรา นำเราเสมอ ครับขอบคุณพระเจ้านะครับ การปกป้องเกิดขึ้น เพราะพระเจ้ารักเรา เพราะพระเจ้ารักเรา ขอบคุณพระเจ้าครับ พระคัมภีร์ตรงนี้เป็นเรื่องที่ ได้เขียนขึ้น ถึงหัวหน้านักร้องของคณะโครา ที่พูดถึงเรื่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และการปกป้องของพระเจ้า สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเจอปัญหาเมื่อเจออุปสรรค เจอวิกฤต มีปัญหามากมายเลยครับ พระเจ้าได้สอนแล้วว่าสิ่งแรกเลย นิ่ง จงนิ่งเสีย นิ่งหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว ยืนอยู่เฉยๆไม่ใช่ นิ่งในที่นี้คือการวางใจในพระเจ้า เอาปัญหาทั้งหมดวางไว้ที่พระเจ้า และพระเจ้าจะทรงดูว่าพระองค์จะทรงรักษา พระองค์จะทรงปกป้อง พระองค์จะทรงทำวิธีไหน นิ่งเสีย นิ่งเสียและรู้แต่ว่าเราคือพระเจ้า ถ้าท่านวางใจในพระเจ้า เมื่อท่านเอาปัญหาให้กับพระเจ้าแล้ว ท่านจะมากังวล ท่านจะมาวุ่นวายทำไมอีก ถูกไหมครับ เอาปัญหาทั้งหมดที่เราเจอวิกฤตที่เราเจอนั้น ทูลกับพระเจ้าแล้ว ทูลกับพระเจ้าบอกกับพระเจ้าแล้ว นิ่ง รอฟังคำตอบที่มาจากพระเจ้า เพราะอะไรครับ เพราะพระคัมภีร์เขียนว่าเราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งหมด แสดงว่าทุกเรื่องปัญหา ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น พระเจ้าจัดการได้ พระเจ้าจะทรงดูแลได้ พระเจ้าจะทรงครอบครองอยู่ พระคัมภีร์ตรงนี้หัวข้อบอกว่าเป็นการปกป้องของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าจะปกป้อง พระเจ้าจะดูแล เพียงแต่เราวางใจในพระองค์มั่นใจในพระองค์เท่านั้นแหละ แต่ถ้าเราวางใจในพระองค์เรามั่นใจในพระองค์ แต่เรายังคงวุ่นวายอยู่ เรายังคงมีปัญหาอยู่ เรายังคงเป็นห่วงเรื่องนั้นอยู่ กังวลเรื่องนี้อยู่ พระองค์ก็เลยบอกว่านิ่ง เมื่อเราวางปัญหาทั้งหมดไว้กับพระเจ้าแล้วทูลกับพระเจ้าแล้วนะครับ วางปัญหาไว้กับพระเจ้าแล้วให้นิ่ง รอฟังว่าพระเจ้าจะตอบยังไง รอฟังว่าพระเจ้าจะใช้วิธียังไงในการปัญหาจัดการปัญหาที่เราเจออยู่ วางใจนะครับ พึ่งพระองค์ เพราะว่าพระองค์คือพระเจ้า เป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลกทั้งหมด ขอบคุณพระเจ้าครับ ดังนั้น วิกฤตดังนั้นสิ่งที่เราเผชิญอยู่ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังถาโถมเข้ามาในครอบครัวถาโถมเข้ามาในคริสตจักรถาโถมเข้ามาในชุมชนของเราอยู่ วางไว้กับพระเจ้าครับ นิ่ง จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า ถ้าเรามั่นใจแบบนั้น แน่นอนครับพระเจ้าจะอยู่กับเราและทำให้สำเร็จอย่างแน่นอน เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันครับ พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าโปรดสอนข้าพงหลายด้วยพระวจนะของพระองค์ตอนนี้ ให้ข้าพงหลายไว้วางใจในพระองค์ทั้งหมดจริงๆเมื่อข้าพงหลายวางปัญหา ทูลปัญหาทูลอุปสรรคทั้งหมดกับพระองค์แล้วเพื่อขอพระองค์ได้ทรงช่วยแล้วขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาสงบจิตใจของข้าพงหลายที่นิ่งอยู่ รอคอยคำตอบที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าโปรดเมตตาอย่าให้ข้าพงหลายนั้นต้องกังวลวุ่นวายกับสิ่งที่ข้าพงหลายเจอปัญหานั้นเมื่อข้าพงหลายวางไว้กับพระองค์แล้ว สอนข้าพงหลายด้วยพระวจนะของพระองค์ตอนนี้ด้วยเพราะพระองค์ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่า พระองค์คือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงจัดการทุกอย่างได้ ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าได้เสริมกำลังพี่น้องของข้าพงหลายทุกๆคนที่จะไว้วางใจในพระองค์เสมอๆขอบพระคุณพระเจ้า มอบทุกสิ่งนี้ไว้กับพระองค์ จึงขอพระพรเช่นนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเมตตา พระพรของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ